แต่งงานแล้วมีลูก1คนวงเล็บ5 เดือนพบว่าสามีนอกใจไป มีผู้หญิงอื่นโอ้ใส่พานให้มันไปเลย จะมีธรรมอันไหนช่วยให้ใจสงบนะ โยมก็อยู่สบายๆโยมอยากให้คนรักไหม โยมอยากให้คนรักผู้เจ้าบอกทำ4อย่าง 1. ให้มีศีลดีโยมรักษาศีล5ให้ดีนะ 2. เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำสมาธิให้มากๆแค่รู้ลมหายใจเข้าออกแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือชื่อว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานนะ อย่างที่3ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา อย่างที่4ให้สุญญาคารวัตงอกงามเถิด โยมทำ4อย่างผู้เจ้าบอกเธอปรารถนาสิ่งใดเธอจะสำเร็จตามความปรารถนานั้น นี่ โยมลองใช้ภูมิปัญญาผู้เจ้าดูสิ แล้วปัญหาชีวิตโยมจะหมดไปเลยอุปสรรคจะหมดไป จิตยังฟุ้งซ่านเห็นไหม จิตออกกายไม่ออก จิตสงบ นะวิเวกแต่กายยังอยู่ในบ้านในเรือนไม่เป็นไรจิตสงบได้เป็นพอนะ จิตออกกายก็ออกนะพวกทั้งวิเวกทั้งกายวิเวกทั้งจิตก็มี จิตไม่ออกกายไม่ออก กายก็ฟุ้งจิตก็ฟุ้งนะ นี่มีคนมี4ประเภท เพราะนั้นโยมทำอย่างนี้นะไม่ต้องกลัว นะ อย่าไปกังวลอะไรไหนๆเขาไปแล้วไปแล้วก็ไปอย่าไปรับหรือไม่ก็วัดใจกันอีกทีวัดกรรม กรรมอะไรที่จะส่งผลให้ใน สมาธิ8ระดับถ้าโยมทำสมาธิ8ระดับแรกผู้เจ้าบอกกรรมอันนี้เป็นกรรมดีที่จะส่งผลในปัจจุบันทันที เนี่ย วัดกำลังบารมีกันไปเลยโยมเนี่ยนะ ไม่ต้องไปเสกหนังควายเข้าท้องไว้คุณใสไม่ต้อง นั่งสมาธิแผ่เมตตาไปดีเถิดนะ <laughs> ไปดีมาดีกันทุกๆคนเดี๋ยวกลับมาเองโยมสบายๆนะ หน้าที่ของนายกับบ่าว บ่าวกับนายในทิศ6อย่างเงี้ย นะ ต้องใช้งานตามเวลาใช้งานตามกำลังนะ ปล่อยอิสระตามกาลสมัย ต้อง เวลาเขาเจ็บป่วยต้องดูแลนะนี่คนเป็นนายต้องอย่างนี้โยม นั้นใครเป็นนายคนปกครองคนเนี่ยต้องทำนะ แล้วก็เรื่องแปลกคืออะไรผู้เจ้าบอกว่า ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ นะ เพราะว่าลิ้นเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญ นะ ภาษาทางลิ้นเนี่ยโยมซื้อของฝากของกินรสชาติแปลกๆอะไรไปมันจะเกิดการผูกใจกันเกิดความรักกันรักใคร่เอื้ออาทรกัน เป็นประเด็นที่แปลกผู้เจ้ารู้ จิตของมนุษย์นะ โยมเป็นเจ้านายคนโยมลองทำอย่างเนี้ยนะเดี๋ยวลูกน้องรักใช่ไหม ให้ทำงานตามกำลังให้อาหารและรางวัลรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้แบ่งของมีรสประหลาดให้ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย โยมเคยสังเกตไหมผัสสะทางไหนแรงที่สุดในส่วนของกายตาหูจมูกลิ้นกาย ลิ้นแรงสุดเลย นะ โยมว่าผัสสะทางไหน ได้รับผัสสะแล้วกิเลสเกิดทันทีเลย ลิ้นโยมบอกหูบางคนบอกตาไม่ใช่ลิ้น เคยสังเกตไหม เวลาตาโยมชอบเนี่ย หูเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวจมูกเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหูฟังเพลงเพราะจมูกอยากฟังไว้ด้วยไหมไม่อยากใช่ไหมตาก็ไม่รู้ด้วยแต่โยมสังเกตลิ้นสิ ใช่ไหม ตาไปเห็นอาหารลิ้นเอาด้วยไหมโอ้โหลิ้นเนี่ย แหมอยากกินขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม เพื่อนชวนไปบอกโอ้โหร้านนี้อร่อยนะเนี่ยส้มตำเนี่ยอย่างนี้เลยมะนาวเปรี้ยวจี๊ดเลยนะเนี่ยโอ้โหลิ้นน้ำลายขึ้นเลยใช่ไหมแค่ฟังนะเห็นไหมฟังทางหูปุ๊บลิ้นขอด้วยตาเห็นปุ๊บลิ้นขอด้วยจมูกได้กลิ่นปุ๊บโอ้โหลิ้น <laughs> สูตรใหญ่นะเข้าท่าเข้าท่าร้านนี้ใช่ไหมเลี้ยวไปเลยใช่ไหมเนี่ย ลิ้นขอพ่วงด้วยทุกอายตนะเลยโยม ลิ้นนี่ตัวดีนะนี่นะ โยมดูสิมันอยู่ในปากเราเนี่ยเครื่องป้องกันอย่างดีฟันนี่ครอบแข็งแรงใช่ไหมเนี่ยปกป้องลิ้นอย่างดีเลยลิ้นนอนสงบนิ่งเฉยทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้ตัวร้ายเนี่ยตัวร้าย นะอันนี้ระวังดีๆเห็นไหม นั่นลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวทุกอายตนะใช่ไหม นั้นพระเจ้าบอกคุมลิ้นอย่างเดียว โยมเป็นอริยบุคคลได้ถึงพระอนาคามี นะเห็นนะ นี่คุมลิ้น ท่านี้ถ้าลูกน้องอ่ะ ลูกน้องต้องทำยังไง ลุกขึ้นก่อนนายนะไม่ใช่นายมาแล้วยังไม่มาเลยนะตื่นสายตลอดนะ เลิกงานทีหลังนายเห็นไหม ไม่ใช่นายยังอยู่ออฟฟิศเลยลูกน้องไปแล้วหายหัวหมดแล้วเห็นไหม เลิกงานทีหลังนาย ถือเอาแต่ของที่นายให้ เห็นนะ กระทำการงานให้ดีที่สุด นะ และสุดท้ายนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ ไม่ใช่เอานายไปเผาเห็นไหม ส่วนใหญ่มันเอานายไปเผาเนี่ยมันไม่เจริญเห็นไหม เดี๋ยวเสียงมันก็ย้อนกลับโอ้ยป้านี่เผานายเนี่ยใช่ไหม มันก็มีเพื่อนเราที่หวังดีนะไปตลกให้นายฟังว่าโอ้โหเพื่อนเขาเผานายอย่างนี้ครับนะบอกหมดเลยนะ เราซวยเลยไหมซวยเลย เพราะนั้นเอาแต่เกียรติคุณของนายไปล่ำลือ นะเสียงเข้าหูนายเนี่ยโหชอบเอาไปเลยสองขั้นนะ ชมนายตลอดนะ นี่ลูกน้องทำอย่างนี้เห็นนะผู้เจ้าสอนหมดเลย นะ มีคำถามไหมอ๋อมีในนี้เนาะ พระเจ้ามีจริงไหมทำไมศาสนาอื่นถึงบอกว่า ถ้าไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นั่นเป็นความเห็นของเขาไง ผู้เจ้าแย้ง ความเห็นตรงนี้กับลัทธิอื่นในครั้งพุทธกาลยังไงรู้ไหม ลัทธิอื่นเขาก็มีเขาบอกโอ้ พรหมสร้างโลกอิศวรสร้างโลกบ้างพรหมบันดาลทุกอย่างนะยุคนี้ก็ว่ามีพระเจ้าบ้างมีอะไรบ้างยุคก่อนเขาก็มีพรหมสร้างโลกเนี่ยพรหม รู้ทุกเรื่องสั่งทุกเรื่องมนุษย์จะเป็นอะไรทำอะไรยังไงพรหมสั่งทุกเรื่อง พระเจ้าบอกถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ แสดงว่า พระเจ้าของ เธอก็ไม่ดีสิเพราะอะไรรู้ไหม เวลาเธอไปทำปาณาติบาตไปทำอทินนาทานไปทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็แสดงว่าพระพรหมสั่งเธอพระเจ้าสั่งเธอให้ไปฆ่าไปขโมยเขาสิแสดงว่าพระเจ้าเธอไม่ดีเพราะพระเจ้าเธอสั่งทุกอย่างใช่ไหม เนี่ย พระเจ้าเอามุมนี้มาพูดเนี่ยบอกเนี่ยเธอพิจารณาให้ดีนะ เพราะนั้น ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ไม่มีพระเจ้า มีแต่กฎธรรมชาติ ไม่มีใครดลบันดาลอะไร ใครคิดว่ามีใครดลบันดาลอะไรนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง คิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลหรือสิ่งอื่นบันดาล ก็เลยมีคนไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์อะไรต่อจิปาถะเพราะคิดว่าโอ้อะไรดลบันดาลให้เราได้ ไม่มีกรรมเท่านั้น นะ คิดว่า เราบันดาลก็ผิดผู้อื่นบันดาลก็ผิดทั้งเราทั้งผู้อื่นก็ผิดเกิดมาเองลอยๆก็ผิดสี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิหมด นะ นี่ การเข้าใจเรื่องกรรมเป็นอย่างนี้นี่ก็มองยากเหมือนกันนะ ไอ้ผู้อื่นไม่มีก็ยังพอว่าแต่ตนเองไม่มีก็เริ่มมองยากก็ต้องมองย้อนไปตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เราเห็นนะ เราจะอธิบายยังไงกับการ ว่าการกลับมา เกิดใหม่มีจริง กับผู้ที่ยังไม่เชื่อเรื่องนี้ อธิบายด้วยเหตุผลอย่างนี้ ผู้เจ้าบอกไว้แล้วเห็นนะ โยมจะมีคำถามอะไรมาอาตมามีคำตอบพระศาสดาหมดไม่ต้องกลัวนะ เรื่องนี้ก็มีคนถามผู้เจ้าแล้วในครั้งพุทธกาล เหตุที่ผู้เจ้าเนี่ย รู้คำถามของพวกเราทั้งหมดเพราะอะไรเพราะผู้เจ้ารู้ว่ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีความคิดกี่แบบ62แบบ มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ นะ ไม่มีผมความคิดที่63ไม่มีนะ <laughs> มีแค่นี้นะและผู้เจ้าก็พยากรณ์ไว้หมดแล้วตอบไปหมดแล้วอยู่ที่เราเนี่ยเข้าไปเก็บเกี่ยวคำศาสดาได้หรือไม่แค่นั้นเอง เพราะนั้นในกรณีของคนที่ยังไม่เชื่ออะไร ถ้าเขามีญาณหยั่งรู้เขาก็จะเห็นได้เอง แต่ถ้าไม่มีญาณหยั่งรู้ผู้เจ้าบอกว่า คนสองคนนะ คนหนึ่งเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีอีกคนเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีจะต่างกันยังไงความเชื่อไหนดีกว่ากัน คนที่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผู้เจ้าบอกคนคนนี้จะทำอกุศลได้ทุกเรื่อง ก็ไม่มีอะไรมาตอบสนองตายแล้วจบกัน ชาติหน้าไม่มีไม่มีการเกิดใหม่ ใช่ไหม เพราะนั้นชาตินี้เขาจะฆ่าใครก็ได้ขโมยของใครก็ได้ ฉันสุขพอจบแล้วเพราะชาตินี้จบแล้วสุดท้ายแล้วใช่ไหมและไม่มีบาปมาตอบสนอง นะ คนคนนี้จะทำอกุศลได้ทุกชนิด และจะทำอกุศลมากกว่ากุศล เมื่อตายไปแล้วเนี่ย ถ้าโลกหน้าไม่มีไอ้คนคนนี้ก็อย่างน้อยปัจจุบันเป็นทุกข์แน่นอน เพราะเมื่อเบียดเบียนคนอื่นฆ่าขโมยเขาเนี่ยต้องถูกด่าว่าสาปแช่งติดคุกติดตารางแน่นอนใช่ไหม และถ้าเกิดตายไปโลกหน้ามีจริงไอ้นี่ต้องไปอบายทุกติวินิบาตนรก ซวยไหม ซวยต่อที่สองปัจจุบันก็ทุกข์ ถ้าชาติหน้ามีจริงทุกสองต่อ แต่ถ้าคนเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมี คนคนนี้จะสร้างกุศลมากกว่าอกุศลเพราะเขากลัวว่ากรรมชั่วมาตอบสนองเขาใช่ไหม ถ้าเขา ตายไปแล้วโลกหน้าไม่มีอย่างน้อยปัจจุบันเขาอยู่เป็นสุขเพราะเขาจะทำความดีมากกว่า แต่ถ้าตายไปโลกหน้ามีจริงเขาก็เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นะสุขสองต่อปัจจุบันสุข อนาคตสุข แต่พวกนี้ปัจจุบันทุกข์อนาคตทุกข์ผู้เจ้าบอกเธอเลือกเอาเธอจะยึดถือหลักความเชื่อแบบไหน นะถึงจะเกิดประโยชน์กับเธอเห็นนะด้วยเหตุผลธรรมดาอย่างนี้ นะ นั้นเราเอาไปแย้งกับเขาได้อย่างนี้ ผู้หญิงสามารถบรรลุธรรมได้ไหม ได้ นะ เพราะอะไรผู้ป่วย จิตเพศจึงบวช พระแล้วบวชชีไม่ได้ อ๋อผู้เจ้าบัญญัตินะ ผู้เจ้าบัญญัติห้าม นะแค่นั้นเอง นะเพราะว่า เยอะแยะพิการนี่ก็ไม่ให้เข้ามาเป็นบ้านี่ไม่ให้เข้ามานะ เพราะไม่งั้น องค์กรของสงฆ์ก็จะเสื่อมเร็ว นะมันจะพังเร็วศาสนาจะอายุสั้นจะหายไปเร็ว ผู้เจ้าต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่ไว้ก่อน นะต้องให้ศาสนาอายุยืนที่สุดนานที่สุด นะ การอุทิศ ส่วนบุญกุศลให้พรหมเทวดามนุษย์ ใช้การตั้งจิต อุทิศอย่างเดียวได้หรือไม่ถูกต้อง ตั้งเจตนาอย่างเดียว มีบัญญัติไว้หรือไม่ควรทำทุกวันหรือไม่ ผู้ทำได้รับอานิสงส์อย่างไรนะ มีบัญญัติไว้ตรัสไว้กับวาเสฏฐะนะการแผ่เมตตานะ ทำจิตให้ปราศจากนิวรณ์ แล้วทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง นะ เพราะนั้น อะไรก็ตามทุกอย่างกลับไปเช็คที่พุทธวจนะตัวนี้ นะ ควรทำทุกวันหรือไม่ ไม่ทำตลอดชีวิตก็ได้แต่ทำก็ได้ประโยชน์ พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอแผ่เมตตาให้กับพรหมกับเทวดาเนี่ยจะเกิดการเกื้อกูลกันระหว่างพรหมเทวดากับเรา เหมือนบิดามารดาดูแลบุตรนะ อานิสงส์อย่างไร อานิสงส์การแผ่เมตตา หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายนะสีหน้าผุดพองนะ ทำสมาธิได้ง่ายนะ สัตราไฟไม่ต้องบุคคลนั้นนะ เยอะแยะเลยอานิสงส์11ประการนะ สติปัฏฐาน4เป็นอย่างไร และปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้เกิดสติปัฏฐาน4 พุทธเจ้าอธิบายด้วยอานาปานรู้ลมอย่างเดียว ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกเป็นสติปัฏฐาน4ครบแล้วในตัว จิตผู้รู้กำลังรู้ลมหายใจใครสังเกตเห็นลมเป็นกายานุปัสสนาใครรู้ว่าจิตฉันกำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาใครรู้สึกถึงความเฉยเฉยขณะที่รู้จิต ที่จิตรู้ลมอยู่เป็นเวทนานุปัสสนาใครเห็นความไม่เที่ยงจิตเนี่ยเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนเป็นธรรมานุปัสสนา จบแล้วแค่นี้ นะ ขอถามพระอาจารย์คึกฤทธิ์หนูปรารถนาให้คุณแม่ฟังเทศน์ ของคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุดแต่คุณแม่ไม่ยอมมาควรใช้คำพูดใดที่สามารถ ให้คุณแม่มาฟังธรรม มาฟังพระธรรม เทศนาของคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุดได้นะ ก็ต้องน้อมนำ มันอยู่ที่โยมนะเก่งพอหรือเปล่า เราต้องฝึกตัวเราเองก่อนเราถึงจะไปโน้มน้าวคนอื่นได้เข้าใจไหม เพราะนั้น โยมต้องฝึกคำพระศาสดา นะ ผู้เจ้าบอกว่า กุลบุตรผู้ใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ผู้ไม่มีศีลให้มีศีลสัมปทา ผู้ไม่มีจาคะให้มีจาคะสัมปทา ผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญา นั่นน่ะสุดยอดของลูก นี่คือหน้าที่โยมที่โยมจะต้องทำ ผู้เจ้าบอกถึงแม้เธอจะแบกมารดาบิดาด้วยบ่าทั้งสองข้าง ป้อนข้าวป้อนน้ำท่านตลอด100 ปีท่านอุจจาระปัสสาวะลดตัว ตลอด100 ปีก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการทดแทนบุญคุณได้หมด นะ แต่ถ้าผู้ใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธานะโยมคิดถูกแล้วที่พยายามเพียรพยายามชักชวนมา ไม่มีศีลให้มีศีลไม่มีจาคะให้มีจาคะไม่มีปัญญาให้มีปัญญานั่นนะถือว่าทดแทนบุญคุณกันจบ นะ สุดยอดเลยอันนั้น มีมารดาบิดาจะได้เป็นอริยบุคคล นะเพราะฉะนั้นโยมเพียรต่อไป เพียรต่อไปเรื่อยๆโยมต้องดูตัวเองสิ ถ้าโยมฉลาดในวาระจิตของตนโยมจะฉลาดในวาระจิตของคนอื่นเหมือนกัน นะเพราะนั้นโยมต้องฉลาดในจิตของตัวเองว่าเอ๊ะตัวเองมีศรัทธามาที่นี่เพราะอะไร เหตุผลใดค่อยๆดึงแม่มา ค่อยๆศึกษาคำพระศาสดานะ เอาคำพระศาสดาไปพูดไปบอกอย่าเอาความเห็นตัวเองซึ่งเป็นลูกไปบอกพ่อแม่พ่อแม่ไม่ฟังหรอกนะ พูดคำพระศาสดา นะ สิ่งที่แนะนำพ่อแม่ไปไม่ใช่คำของหนูนะแม่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เห็นไหม แม่ก็จะเริ่มฟังและตัวเราต้องดีด้วย ตัวเราต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง ใช่ไหม พ่อแม่ก็จะเกิดศรัทธาในเราก็จะเริ่มฟังคำเรานะแล้วเราเอาคำพระพุทธเจ้าไปให้ นะจากนั้นก็มา ฟังธรรมมาศึกษามาปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยๆมาเองดีเอง นะ มี ผู้หญิงอยู่คนเหมือนกันแต่ก่อนอาตมาไปสร้าง ไปเริ่มอยู่ที่คลองสิบใหม่ๆปีแรก นะปี2 ปีแรกก็จะมีผู้หญิงอยู่คนบอกว่าเนี่ยสามีเนี่ยเมาเหล้านะไม่มาวัดวาอารามเลยเนี่ยเขาชวนยังไงก็ไม่มา ชวนมา5 ปี 6 ปีแล้วก็ยังไม่มา เมาเหล้าเป็นนักเลงหัวไม้ แต่มาปีหนึ่งเนี่ยก็หาโอกาสชวนมาจนได้เพียรพยายามต่อเนื่อง นะ พอมานี่ก็โอ้โหป่วนวัดเลยเนาะ เขานั่งฟังเทศฟังธรรมอย่างนี้เปิ้ลไม่สนใจนะ นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ไปเดินป่วนไปที่โน่นที่นี่เราก็เฉยไม่เป็นไร บ้านนี้มันยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆอยู่ไปอยู่ไปเขาฟังธรรมไปเรื่อยๆเราก็ที่วัดให้ธรรมะพระศาสดาอย่างเดียวตลอด เขาเริ่มฟังคำพุทธเจ้า เริ่มเข้าใจไปทีเล็กทีน้อย เวลาผ่านไป10 ปีเป็นยังไง หลังจาก10 ปีผ่านไปโยมผู้ชายคนนี้นี่นั่งอ่านหนังสืออย่างนี้ นะ มาวัดทุกวันนั่งสมาธิเงียบอยู่คนเดียวไม่สนใจใครนะ ปรับตัวเองจากนักเลงหัวไม้กินเหล้าเมายาเลิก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 หมดเห็นนะ กลายเป็นมาวัดทุกวันนะนั่งสมาธิภาวนาศึกษาแต่พุทธวจนะ เนี่ยโยมคำพระศาสดาเนี่ยประกอบด้วยปาฏิหาริย์ นะ พุทธเจ้าจึงเรียกคำของพระองค์ว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน คำพระศาสดาเลิศที่สุด นะ มันไม่ใช่ง่ายที่คนคนหนึ่งเกิดมาแล้วจะได้ยินคำพระพุทธเจ้า นะ เพราะนั้นถ้าโยมมีโอกาสเอาคำพุทธเจ้าให้ แม่โยมได้ฟังนะ พ่อแม่ได้ฟังเนี่ย นั่นคือสุดยอด นะเขาจะจัดเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมา ขยับขึ้นมาระดับหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสบรรลุธรรมได้ตลอด เพราะนั้น โยมเนี่ย เอาข้อมูลไปให้เขาหรือยัง โยมเอาหนังสือที่เป็นพุทธวจนะไปให้เขาหรือยังเอาซีดีที่เป็นพุทธวจนะไปให้เขาฟังหรือยัง ให้ซีดีแล้วเครื่องเล่นมีไหมใช่ไหม หาไปให้เขาด้วย นะ เขาพลิกซ้ายมาเจอหนังสือพลิกขวาเจอซีดีเดินไปห้องครัวเจอหนังสือนะเดินไปห้องน้ำเจอซีดีเรา เดี๋ยวก็ฟังใช่ไหม มันต้องหาวิธี มี โยมอยู่คนหนึ่งก็อยากจะชวนพ่อเนี่ยทำอย่างเนี้ย มาฟังธรรมะ พ่อไม่ฟังสักที ก็อุตส่าห์นิมนต์อาตมาไปเทศที่บ้านเลย นะ พ่อขับรถหนีออกจากบ้านไปเลยนั่นโอ้ ทำยังไงดีนะ อาตมาก็ เทศไปเสร็จนะ พนักงานในโรงงานมาฟังหมดเลยพ่อหนีไปแล้วนะ พอเทศเสร็จปุ๊บพ่อกลับมานะรู้เวลานะ กลับมาปุ๊บอาตมาก็กลับ ลูกบอกแม่ กะจะให้ฟังธรรมะอาจารย์หน่อยไม่ได้ฟังอีกแล้วนะ ก็บอกไม่เป็นไรนะค่อยๆพยายามต่อไป กลางวันวันนั้นต้องขับรถไปส่งพ่อที่เมืองจันทร์ ก็เลย ขออาสาขับรถไปส่งเอง เสร็จแล้วพอนั่งรถปุ๊บก็ใส่ซีดีในรถฟับ <laughs> ตลอด3 ชั่วโมงฟังธรรมะธรรมะตลอดนะ <laughs> ไฟบังคับไปไหนไม่ได้ นะ หลับไปเดี๋ยวเข้าหูเองอะนะ <laughs> พอลงจากรถที่เมืองจันทร์เสร็จเอ๊ะลูกมีซีดีที่เปิดเมื่อกี้อีกไหมขอพ่อสักแผ่นเนี่ย เข้าหูละใช่ไหมโอ้โหลูกดีใจมากเลยนี้พ่อฟังตลอดใช่ไหม โยมมันต้องหย่อนไปให้พ่อแม่บ้างโยมให้เขาได้ฟังสักรอบนา นะคำพุทธเจ้าเนี่ยคนได้ฟังแล้วติดใจ นะ ไม่ต้องห่วง นะ คงจะ เข้าใจนะ ที่ได้บอกสอนมาเพราะนั้นเพื่อช่วยกัน ให้ ตัวเองก็บรรลุธรรมด้วย แล้วศาสนาก็ตั้งมั่นและผู้อื่นก็ได้รู้ในสิ่งที่ถูกต้องก็อยากให้โยมเนี่ยศึกษาพุทธวจนะ ปฏิบัติตามพุทธวจนะ และช่วยถ่ายทอดพุทธวจนะออกไป ทำสัก3อย่าง
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ